ช่วงนี้ชมเพลงดีมีประโยชน์ของพี่จ้านะครับ เพลงสันติภาพสมบูรณ์
สันติภาพมาแล้วเมฆวาแววลอยผ่านพาเพื่อนเบิกบานอิสระเสรีเมฆหมอกมัวผ่านพ้นสุขเกษมเปรมปรีจับมือด้วยไมตรีปิติกว่ามีใดใดเอาดวงจิตทุกดวงมาร้อยเป็นดวงเดียวกันเอาพลังและขวัญเป็นรางวัลน้ำใจเพื่อนรักสามัคคียิ่งยงยิ่งใหญ่เอาพลังมากมายไว้เป็นฐานศรัทธาสันติภาพมีแล้วดวงใจหนูเบิกบานเราจะช่วยสร้างฝันเป็นของขวัญล้ำค่าสันติภาพสดใสเหมือนเพื่อนให้สัญญามักมารวมใจกันสันติภาพสมบูรณ์เอาดวงจิตทุกดวงมาร้อยเป็นดวงเดียวกันเอาพลังและขวัญเป็นรางวัลน้ำใจเพื่อนรักสามัคคียิ่งยงยิ่งใหญ่เอาพลังมากมายไว้เป็นฐานศรัทธาสันติภาพมีแล้วดวงใจหนูเบิกบานเราจะช่วยสร้างฝันเป็นของขวัญล้ำค่าสันติภาพสดใสเหมือนเพื่อนให้สัญญามักมารวมใจกันสันติภาพสมบูรณ์สันติภาพสดใสเหมือนเพื่อนให้สัญญามักมารวมใจกันสันติภาพสมบูรณ์สันติภาพสม บูรณ์